โหฟูจัดใช่ ใส่ฟิลเตอร์แมวเหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับ หวีมึงหักแล้วมั้ง อ่า อ่า ไม่เคยหวีผมอยู่ละ สบายดีครับงานงานก็เรื่อยๆครับผม ชิลสวัสดีครับพี่กบ พี่กบต้องไปกินส้มตำแล้วแหละ เออวันนี้ วันนี้ก็อยากกินส้มตำ ฮ่า <laughs> พี่พีแซวหนักนะเนี่ย ไปมายังไง สวัสดีครับสวัสดีครับ สบายดีกันนะครับ สวัสดีครับพี่เมย์ อาบน้ำยังอ๋ออาบอาบเสร็จแล้วครับ วันนี้อยู่แต่บ้าน ออกไปกินข้าวบ้าง ได้เลยร้านส้มตำ เสื้อเรานี้มันขอกว้างไปหน่อยเนี่ย สวัสดีวันจันทร์ จันทร์แล้วเหรออ๋อยังยังยัง Happy วันวาเลนไทน์ครับผม สวัสดี ทุกคนมีเพลงอะไรแนะนำบ้างอะ ช่วงนี้อยากหาเพลงฟังอะแบบ เอาไว้เผื่อแบบเอาไปซ้อมอย่างเงี้ย อยู่แพร่ไหม ตอนนี้อยู่กรุงเทพครับผม เหมือนช่วงนี้ก็พอแบบมีงานที่ต้องทำมา แล้วเดี๋ยวอาจจะแบบ หาอะไรทำอยู่ช่วงนี้ หาโปรเจกต์ใหม่ เก็บทรงไม่อยู่ <laughs> ยาพิษไหม มกรากุมภา One is a million เหรอ เดี๋ยวแปะไว้ก่อน สาวบางโพ มกราวอน เพลงดวงเดือน อยากฟังดีกีตาร์ ไว้คราวหน้าแล้วกัน ตีกลองให้ฟังหน่อยอ่ะ ตอนนี้ก็ไม่น่าใช่เวลาที่ดีนะครับ ช่วงนี้แบบไม่ได้เจอ อยากไปมอนะ เรียนออนไลน์หมดเลย เพลงดวงเดือนเหรอ ทำไมพอฟังแล้วมันเหมือนเพลงลอยกระทงเลย <laughs> ดวง อ๋อ ดวงเดือน โจอี้ เดี๋ยวลองไปฟัง เพลงขอ ยังคงคอย ไม่ใช่ไม่รู้สึก จริง อยากไปแบบสังสรรค์มั่ง หวานเย็น หินหยดลงน้ำเหรอ เหมือนพอฟังแบบไอ้หินหยดลงน้ำ น้ำเหนื่อย มันเหมือนไม่ สาวบางโพ อี ดี เอ็ม ไหม แปลไม่ออก คือเพลงบิวกิ้นคือฟังฟังทุกเพลงเลย ลองพอจัด ผ่านมาที่แมนดาว อ้าวตอนนี้ก็สวัสดีวันจันทร์นะครับสำหรับคนที่ทำงาน ก็สู้ๆครับ สิ่งเหล่านี้ไว้อยู่ รีวิวสีผมหน่อย สีผมเหรออันนี้ทำมันที่จริงมัน มันต้องมันแบบ คือมันเป็นน้ำตาลเข้มอะ ไอ้ที่ทำล่าล่าสุดนะแต่อันนี้แสงมันแสงส้มอะมันเลยเป็นสีเนี้ย Safeplanet เหรอ Safeplanet เมื่อก่อนคือแบบฟังเยอะมากเลยนะเพราะแบบตอนที่แบบ คือฟังตั้งแต่แบบ ฟังนานแล้วอะ <laughs> ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็แบบฟังแต่ชอบเพลงเก่าๆอะไอ้เพลง เพลงอะไรชื่อเพลงอะไรนะห้องกระจกอะไรพวกนั้นอะตอนแบบ ฟังที่ในฟังใจอย่างเงี้ย เมื่อก่อน เราดู It's okay not คือ It's okay เพิ่งคือดูจบไปนานแล้วแต่ไอ้ที่เพิ่งดูล่าสุดก็อะไรวะ สิบแปด again อะ แนวนี้ เพลง จะนอนยังอีกสักพักหนึ่งครับอาจจะแบบหาอะไรดูช่วงนี้คือแบบก่อนนอนต้องหาอะไรดูก่อน ดาวเหนือเหรอ ลองไปฟัง ไอเพลงที่แบบชื่อแปลกๆอ่ะจะลองไปฟัง เพลงสครับ ฝันดีครับคนที่เรียน อันนั้น นักประดาน้ำ มูน สเปซเออแนะนำซีรีส์มั่งดีกว่า โลกทั้งใบ cover by ดิวอลิศพงษ์ <laughs> อรุณพงษ์ <laughs> สวัสดีครับ ผอมลงหรือเปล่า คือ คือช่วงเนี้ย นอนดึกตื่นสายจริงๆ แล้วแบบไม่ได้ไปฟิตเนสเลยอะ แต่ว่าจะกลับคือกลับไปก็แบบเดือนหนึ่งเข้าแค่แบบ สองสามครั้งอะ ช่วงนี้กินกินข้าวน้อยครับ ช่วงนี้ อืม ผอมเหรอ เพราะตัดผมหรือเปล่า สวีทโฮมดีมากสวีทโฮมดูละครับไอ้อะไรนะ ไอ้นั้นก็ดูละไอ้หนังญี่ปุ่นอะ แล้วดู ไอ้ลูแปนก็ดู ช่วงนี้ดูไปเรื่อยเลย มิสควีนสนุกมากเคยเห็นเพราะตอนนั้นอ่ะตอนที่กลับแพร่ช่วงใหม่ๆอ่ะช่วงที่กลับแพร่ เห็นเห็นที่บ้านอ่ะเปิดแต่ดูได้แป๊บนึงอ่ะ มันเป็นหนังประเภทไหนอ่ะ แป๊บหนึ่งนะทุกคนขอไป รำคาญเสื้อตัวเอง ใช่ไปเปลี่ยนเสื้อครับ เสื้อมันย้อยอ่ะแล้วมันแบบ มันไม่ค่อยดี โหคนนอนดึกเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เพดานสวยดี <coughs> มีใครอยู่มั้งเนี่ย เพื่อนเพื่อน เพื่อนหลับไปหมดแล้วเหรอ ดูโคนันไหมเคยดูตอนเด็กๆครับแต่คือ อืมเล่นเกมอะไรอยู่ครับช่วงนี้ ดาบพิฆาตอสูร เนี่ยแคนดี้ อ๋อนอนดึกเป็นประจำ ใครสอบสู้ๆครับผม ของเซฟเซฟอีกแค่ครึ่งเทอมก็จบแล้วเนี่ย ครึ่งเทอมครึ่งเทอมจริงๆต้องจบละ ครับ ฝันดีครับฝันดีครับ คนสอบ The Queen Gambit ดูแล้วครับ เหรอตอนนี้สอบ P อ๋อ โอเน็ต มาไลฟ์นานหรือยังสักพักหนึ่งแล้วครับเดี๋ยวก็ สักพักก็ไปหาอะไรดูก็นอนละ แอร์เย็นชิบเป่งเลย มีแผนอยากเรียนต่อไหมคือ คือแผนเรียนต่ออาจจะแบบ อายุอายุเยอะกว่านี้ รีวิวเรียนออนไลน์อะครับ เรียนออนไลน์เรียนส่วนมากของเซฟจะเป็นเรียนแบบแปดโมงเงี้ยแล้ว คือตื่นมาแล้วมันง่วงอะโคตรง่วงอะแบบก็ส่วนมากจะเรียนใน iPad ของเอ้ยอืมจิบเองละเรียนใน เรียนแล้วก็แบบฟังอะ ฟัง ฟังแล้วก็นอนอะ บางทีก็วูบไปเลยอะเวลาอาจารย์ถามชื่ออย่างเงี้ย สูงเท่าไหร่แล้วครับ สูงเท่านี้แหละครับ จุจุไม่แกจุจุ <laughs> ให้มันดีเลยจังเลยโคตรดีเลยเลย ถูกต้องครับเรียนใน Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด นะครับ ไปแล้วนะครับฝันดีครับผม คือทุกคนตอนนี้นี่แบบเรียนออนไลน์หมดเลยใช่ปะ เดี๋ยวไปกัน อืดๆเยอะมากใช่ ตั้งสั่นใหม่ เรียนออนไลน์ครับใช่ ยังเรียนที่โรงเรียนเหมือนเดิม เหมือนมัธยมเขาจะส่วนมากเรียนที่โรงเรียนปะ แต่บางโรงเรียนก็เรียนออนไลน์นะเคยถามน้องที่โรงเรียนอยู่ เออเรียนออนไลน์มันแบบ มันแบบมันง่วงอะ สิ่งเร้ามันเยอะอะเตียงเงี้ย อ๋อเรียนในห้องบ้างแล้ว อืม แสดงว่า เรียนสลับ ผอมลงเหรอคือ ผอมลง ผอมลงเพราะมันไม่ได้ออกกำลังอะ คือเพิ่งชั่งล่าสุดเท่าไหร่วะหกสิบสามหกสิบสี่อย่างเงี้ย เมื่อก่อนหกห้า เดี๋ยวไปกันนะครับเดี๋ยวไป ไปนอนละ กูดไนท์ครับผม สุขสันต์วันวาเลนไทน์อีกรอบนะครับ ก็ไว้เจอกันรอบหน้านะครับคนนอนดึกมัก มักยังไม่นอนครับ ครับผม ครับ โอ้โหมามุกนี้นี่ปิดไลฟ์เลยครับ